สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนค่ะ สวัสดีชีวิตดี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 สวัสดีจากเพจแม่มดเทรดเดอร์เปลี่ยนเงินโลกมาเป็นเงินเราค่ะทุกคน สวัสดีวันอังคารแสนสุขนะคะ วันอังคารที่ 22 เดือนกรกฎาคมนะคะ กับมหัศจรรย์อาชีพเทรดเดอร์ตื่นขึ้นมารับทรัพย์รัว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 นะคะ <coughs> ขอบคุณวันนี้และทุกๆวันเนาะที่โชคดีที่สุดเลยนะคะทุกคนค่ะ ตื่นขึ้นมาฟ้าสุดๆนะคะกับ นะคะการเทรดเนาะ วิชาหาเงินในอากาศกับมหัศจรรย์อาชีพเทรดเดอร์นะคะทุกคนค่ะ สำหรับใครเนาะที่ทำกำไรไปแล้วนะคะตั้งแต่รอบเช้าคนที่ตื่นมาพร้อมตลาดแควนก็ยินดีด้วยนะคะวันนี้เราก็มานะคะ เจอกันอีกแล้วกับ การพยากรณ์ทำนายชะตากราฟทองคำแล้วก็กราฟอื่นๆในตลาด Forex กับแม่มดเทรดเดอร์นะคะครูแอนนี่เนาะจากเมืองเบิร์นประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ขณะนี้เวลา 12:10 น.นะคะทุกคนค่ะมาค่ะวันนี้เนาะเรา นะคะเราก็จะมาพูดกันต่อไปนะคะกับมหัศจรรย์อาชีพเทรดเดอร์นะคะที่เนาะเป็นอาชีพที่ครูแอนฝันแล้วก็ปรารถนาแล้วก็อธิษฐานจิตนะคะ ให้ได้มาเจอเนาะอาชีพที่สามารถทำกำไรได้ทุกที่ทุกเวลานะคะอาชีพที่ไม่ต้องไปเป็นลูกน้องใครไม่ต้องนะคะเป็นเจ้านายใครนะคะเป็นอาชีพที่ไม่ต้องนะคะ ผูกมัด กับสถานที่ใดๆนะคะเป็นอาชีพที่เขาเรียกว่าส่วนตัวส่วนตัวจริงๆนะคะอาชีพนี้ครูบอกเลยว่าใครมีความรู้นะคะมีประสบการณ์แล้วก็เข้าใจวัฏจักรตลาดนะคะแล้วก็ได้เรียนรู้นะคะ เทคนิคต่างๆจาก MTM Trader Academy ของเราหรือ MTM นะ The Professional Academy of Trader นะคะที่มีคอร์สเรียนต่างๆนะคะ สำหรับสอนนะคะ ผู้คนบนโลกใบนี้ที่อยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตอยากเนรมิตความมั่งคั่งร่ำรวยอยากที่จะมีความสุขอิสระนะคะมีอิสรภาพเนาะ มีอิสระท่องเที่ยวได้ทั่วโลกหลังจากที่เรานะคะเริ่มเทรดเริ่มทำกำไรเริ่มเข้าใจในตลาดแล้ว นะคะทุกคนเพราะว่าอาชีพนี้นะคะ ตลอดเวลา 5 ปีเนาะที่ครูแอนได้ สะสมเรียนรู้นะคะ ฝึกฝนต่างๆเนาะ ครูก็ได้นะคะ เรียกว่าทดสอบทดลองเรียบร้อยนะคะ อยู่ไหนก็สามารถเทรดได้นะคะ เวลาเท่าไหร่เอ่ยนะคะ 23 นาฬิกา 23 นาฬิกาหรือ 22 นาฬิกานะคะครูแอนอยู่กลางสมุทรเนาะกลางสมุทรนะคะมิทเทิลแมร์นะคะ มีอินเทอร์เน็ตอยู่ครูก็สามารถทำกำไรได้นะคะ ครูแอนก่อนจะขึ้นเครื่อง ครูก็สามารถทำกำไรได้ครูแอนนะคะ ล่องเรืออยู่กลางทะเลเนาะชมปลาโลมา ครูก็สามารถทำกำไรได้ ครูแอนนั่งอยู่ในห้องน้ำครูแอนนี่ก็สามารถทำกำไรได้ นี่คือมันมหัศจรรย์สุดๆนะคะ อยู่ที่ไหนนะคะ โอ้24 ชั่วโมงนะคะ เหมือนลมหายใจเข้าออกเลยนะคะ เพื่อนๆทุกคนค่ะ อ่ะ มาค่ะ วันนี้เนาะเรานะคะ <coughs> มา วิเคราะห์นะคะกราฟกันเนาะเพื่อช่วยให้ สมาชิกหรือเพื่อนๆที่ติดตามเพจแม่มดTrader นะคะ สายเทรดมีแนวทางในการเข้าเทรดนะคะ หลังจากเมื่อวานเนาะกระหึ่มกระห่ำนะคะ หลายๆคนเนาะที่ไม่ได้เรียนนะคะ กราฟไม่ได้เรียนเนาะจาก MTM นะคะ ก็จะไม่รู้ว่าเมื่อวานนะคะทำไมกราฟขึ้นนะคะ ทะลุทุกแนวต้านเนาะ ก็จะไม่รู้นะคะ แต่สมาชิกครอบครัว MTM หรือนักเรียนจาก MTM รู้หมดนะคะ ขออนุญาตแป๊บเดียวนะคะ ไปปิดกำไรแป๊บเดียว อ่ะ กลับมาแล้วค่ะทุกคนค่ะ มาค่ะวันนี้นะคะ วันนี้เนาะตื่นขึ้นมานะคะ กราฟก็เป็นอย่างที่เห็นนะคะทุกคนเนาะ น้องทองคำของเราขึ้นไปทำไฮไว้ที่ 3,402.41 นะคะ แล้วก็ ร่วงลงมานะคะทำโลที่ 3,383.08 นะคะ ก่อนอื่นนะคะแกรนก็ขอเนาะ อธิษฐานจิตนะคะ ขอเจ้าที่เจ้าทาง เทพเทวดาที่ปกปักรักษาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงนะคะ ได้โปรดนะคะ ได้โปรดเปิดหูเปิดตานะคะ เปิดจิตให้กับ ครูแอนนี่นะคะ แล้วก็เนาะครูแอนนี่ก็ขอนะคะ เป็นภาชนะนะคะ รองรับคำพูดเนาะ อันศักดิ์สิทธิ์จากแม่มดนะคะ แม่มด เป็นๆนะคะแกรนก็ขออนุญาตอัญเชิญนะคะ ดวงจิตดวงวิญญาณของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงนะคะ เทพเทวดาเนาะ ที่ อยู่ในจักรวาลนี้อยู่บนโลกนี้ขออนุญาตจากพระผู้สร้างอัญเชิญนะคะ จิตของแม่มดเนาะมาช่วยพวกเราทุกคนนะคะเทรดเดอร์ทั่วโลกที่ติดตามเพจแม่มดเนาะได้มีแนวทางในการออกเทรดนะคะ เข้าแม่นๆเนาะเมื่อวานนะคะ เมื่อวานแม่มดไม่ได้บอกให้ buy นะคะ เพราะว่ามันเป็นการ buy ที่เสี่ยง เนื่องจากนะคะเป็นการนะคะ ข่าวสงครามถ้าสงบนะคะ ก็คือ นะคะกราฟก็จะร่วงทะลักลงมานะคะ เนื่องจากกราฟมาชนแนวต้านแล้วแต่เนื่องจากทั้งวันนะคะข่าวสงครามนะคะไม่หยุดกราฟจึงขึ้นไปแบบทะลักทะลวงเนาะแต่แม่มดก็ให้เรา sell ไว้นะคะ ที่แนวต้านสำคัญเนาะที่แนวต้าน 3,375 85 95 นะคะ กราฟก็ ลงมานะคะ หลังจากเขาขึ้นไปแล้วเขาก็หยุดลงมาเช่นกัน ส่วนวันนี้ไปไงเอ่ยนะคะ DXY นะคะร่วงมาอีกแล้วทำ high ไว้ที่ 97.705 นะคะทำ low ไว้ที่ 97.473 ทองคำทำ high ไว้ที่ 3,402 นะคะทำ low ไว้ที่ 3,383 NASDAQ นะคะทำ high ไว้ที่ 23,209 นะคะทำ low ไว้ที่ 23,111 นะคะ S&P 500 ทำ high ไว้ที่ 6,314 นะคะทำ low ไว้ที่ 6,298.4 ส่วน US 30 Wall Street ทำ high ไว้ที่ 44,422 นะคะ ยังไม่ไปไหนเนาะทำ low ไว้ที่ 44,315 นะคะ ลักษณะเป็น sideway Euro USD นะคะ Euro USD เนาะทำโอ้ ดีดขึ้นมาแล้วทำ high ไว้ที่ 1.17072 นะคะทำ low ไว้ที่ 1.16793 GU นะคะทำ high ที่ 1.34973 ทำ low ไว้ที่ 1.34592 ส่วน Euro ออสเตรเลียนะคะ โอ้ ขึ้นมาทำ high อีกแล้วนะคะ 1.79668 ทำ low ไว้ที่ 1.78928 sell ได้นะคะ Euro เยนเนาะทำอยู่ที่นะคะที่เดิมเนาะ ทำ high ไว้ที่ 172.903 เกือบจะ 173 นะคะทำ low ไว้ที่ 172 นะคะ นี่ก็สามารถ sell ได้เช่นกันเนาะ GJ นะคะ GJ ทำ high ไว้ที่ 199.265 ทำ low ไว้ที่ 198.515 นะคะ นี่ก็ sell ได้ UJ นะคะทำ high ไว้ที่ 147.922 นะคะทำ low ไว้ที่ 1.195 นี้ก็ sell ได้นะคะ น้ำมันนะคะร่วงลงมาอีกเนาะทำ high ไว้ที่ 69.472 ทำ low ไว้ที่ 1 ที่ 68.652 นี่ก็สามารถ buy ได้นะคะ ส่วนนะคะ Bitcoin เนาะ Bitcoin นะคะ 1ทำ high ที่ 118.641 ทำ low ไว้ที่ 100 1 1แสนนะคะ116,113 นะคะ นี่ก็สามารถ sell ได้เช่นกันนะคะไปดูทองคำนะคะ เปิดกราฟขึ้นมา แม่จ้า แม่จ้า วันนี้ไปไงดีคะแม่ มันจะดีดอีกไหมคะแม่ แม่ค่ะ แม่บอกลูกด้วยแม่นะคะ เปิดขึ้นมาที่ M5 นะคะทุกคนเนาะเรานะคะ เราเป็น day trade <laughs> เราเป็น day trade นะคะอ่ะเปิดขึ้นมาที่ M5 ก็เป็นชนี้นะคะ ไปดูเลยมันนะคะมันนะคะยังเป็นแท่งเขียวเขียวไม่ยอมลงนะคะ week นะคะweek นะคะเขียวถอดไส้ day นะคะ เมื่อวานนะเขียวเขาเรียกว่าเขียวเต็มคาราเบล วันนี้แดงนะคะ เริ่มมากี่เปอร์เซ็นต์นะคะ เปิดด้วยแท่งแดงถ้าแท่งเมื่อวาน 100%ตอนนี้อยู่ประมาณ 30%นะคะ แล้วก็แท่งH4 นะคะ H4 นะคะ H4 คือแท่งอะไรเอ่ยนะคะ มากี่แท่งละตั้งแต่นะคะนะคะ มุบมิบมุบมิบอยู่ส่วน H1 นะคะ H1 เนาะก็มาเปิดด้วยแท่งเขียวนะคะ ตอนนี้ 12นาฬิกา20 นาทีนะคะ เปิดด้วยแท่งเขียวเนาะ ลักษณะก็คือเป็น sideway นะคะ แต่ถ้าเราไปดูเนาะ ไปดูนะคะ เส้นMACD เนาะ MACD ก็คือเคลื่อนต่ำลงไปแล้วนะคะ เคลื่อนต่ำลงไปแล้วเนาะเคลื่อนต่ำลงไปแล้วนะคะ MACD เส้นสีเขียวนะ อยู่ที่ล่างนะคะ ล่าง 50 เนาะ ล่าง 50 นะคะส่วนนะคะ Stochastic เนาะ ก็คือต่ำกว่า 20 นะคะส่วน RSI นะคะ ก็ต่ำกว่า 70 นะคะ ถือว่ากราฟมีนะคะ มีแนวลงเนาะ แต่ MACD นะคะ ยังไม่ถึงจุดตัดนะคะ ถ้าตัดลงไปก็ร่วงทะลักทลายนะคะ ไปดู M30 บ้าง M30 นะคะMACD ตัดไปเรียบร้อยนะคะ ส่วน M15 มาทีนี้เรามา M15 นะคะ M15 นะคะ ตัดไปเรียบร้อยนะคะ ตอนที่น้องล่วงไปเมื่อเช้านี่เองนะคะ ทุกคนค่ะ ประมาณตี 4ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์กราฟของครูนะคะ เป็นเวลาของยุโรปเนาะ นะคะ มหัศจรรย์อาชีพเทรดเดอร์ตื่นขึ้นมารับทรัพย์รัวๆนะคะ กราฟเปิดที่ประมาณนะคะ ประมาณ 300 3,300 นะคะ 3,300 3,397 นะคะ ภาษาเยอรมันอ่านว่า 3,000 นะคะ 379 <laughs> มันจะคนภาษานะคะ เลขหน่วยก็จะอ่านมาจากข้างหลังนะ นะคะ ตื่นขึ้นมานะคะ กราฟก็ดีดขึ้นไปเนาะ ไปทำ high ของวันนี้ high ของวันนี้นะคะ ที่ 3,402 นะคะ ไปดูจากเมื่อวานเนาะ นะคะ ตรงนี้มี pattern เพิ่มขึ้นมานะคะ ตรงนี้เรียกว่า pattern เนาะ chart pattern นะคะ เรียกว่า double top นะคะ เจอ double top เมื่อไหร่เตรียม sell นะคะ แล้วนะคะ 3,402 เรียกว่า higher high นะคะ ส่วนราคานี้ 3,391 เรียกว่า higher low นะคะ higher low ก่อนที่เขาจะพุ่งขึ้นไปนะคะ 3,402 อีกครั้งนะคะ ปรากฏว่ากราฟนะคะล่วงลงมา ต่ำกว่า 3,391 นะคะ ก็คือเนาะ พอมาถึงเขาเรียกว่า 3,300 ประมาณ 85 นะคะ เรียกว่ากราฟนะคะใน time frame M15 เขาได้เปลี่ยนทิศทางนะคะ ชั่วคราวเนาะ เรียกว่า change of character นะคะกับ อาจจะกลับจากนะคะ up trend เมื่อวานที่ขึ้นจากแรงข่าวสงครามเนาะกลายเป็น down trend นะคะ ถามว่าวันนี้นะคะ แล้วก็เขามาทำอะไรนะคะ ตรงนี้นะคะเรียกว่า lower low แรกนะคะ lower low แรกเพราะเขาหลุดเทรนนะคะ เทรนขึ้นลงมา แล้วตรงนี้นะคะข้างบนนี้เรียกว่า lower high ที่ 1 นะคะ แล้วตรงนี้นะคะสั้นๆเนาะ เรียกว่าได้นะคะ เพราะล่างลงมาอาจจะเป็นนะคะ lower low 2 ส่วนตรงนี้นะคะ เรียกว่า low high 2ก็ได้นะคะ แล้วกราฟจะไปที่ทางไหนอ้าว <laughs> มีสงครามมาอีกอาจจะทะลุทะลวงนะคะ ถ้าไม่มีสงครามกราฟก็จะ นะคะ เปลี่ยนทิศทางกลับเป็นทิศทางลง ดังนั้นวันนี้นะคะ แม่มดก็ยังแนะนำให้ sell นะคะเนาะ ให้ sell นะคะ ถามว่า sell ตอนนี้ได้ไหมนะคะ ราคาตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย พิบแผบพิบแผบอยู่ที่ 3,300 นะคะ87 นะ ถือเป็น แนวรับสำคัญนะคะ ที่ผ่านไม่ได้นะคะ เนื่องจากเนาะ เราไปดูนะคะขาขึ้นเนาะเขามีแรงตรงนี้นะคะ เป็นแรงที่เขาขึ้นไปนะคะ เป็น demand นะคะที่แรงใหญ่มากนะคะ จึงไม่สามารถทะลุทะลวงได้ แต่ถ้าเราไปดู H4 นะคะH4 อันเดิมเนาะ กราฟนะคะH4 อันเดิมก็ถือว่าตรงนี้เป็นจุดที่นะคะมี supply เช่นกันถ้าเราไปดูในอดีตนะคะเนาะเราก็สามารถ sell ได้สั้นๆนะคะ แต่ครูคาดว่าเนาะ สงครามก็ควรจะสงบแล้วนะคะ เราก็เก็บ sell สั้นๆนะคะ กราฟอาจจะยัง sideway อยู่นะคะ นอกจากว่าคืนนี้นะคะ คืนนี้มีข่าวอะไรเอ่ยนะคะ มีข่าว 14:30 น.ที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะ น่าจะประมาณ 2 ทุ่มครึ่งที่เมืองไทย เนาะมี Fed Chair Powell speak นะคะ คุณลุงพาวเวลเนาะ ประธานนะคะ ประธานเนาะ <laughs> ประธานใหญ่นะคะของเฟดเนาะก็คือธนาคารกลางของอเมริกาออกมานะคะ ออกมาพูดหรือออกมา อภิปรายอะไรสักอย่างนะคะ กราฟก็น่าจะรอคุณลุงอยู่นะ หลังจากนั้นก็ไม่มีข่าวอะไรนะคะ ก็มีข่าว Richmond นะคะ Manufacturing Index นะคะ ซึ่งตัวเลขดีขึ้นนะคะ ถ้าออกตามนี้นะคะ ก็จะเป็น ผลดีต่อ USD นะคะ จากลบ7มาลบ2เนาะ ก็ถือว่าดีขึ้นนะคะ ก็จะเป็นผลลบต่อทองคำนั่นเองนะคะ แล้วก็เราไปดูข่าว วันนี้มีสงครามหรือเปล่า นะคะ มีแต่ข่าวนะคะ วันนี้ไม่มีปะทุปะทะกันนะคะ ไม่มีปะทุปะทะกันเนาะ มีแต่ นะคะ มีแต่เตือนเนาะจาก UN นะคะ ที่ประนามอิสราเอลนั่นเองนะคะ ในกรณีของเมื่อวานนั่นเอง นะคะ ชึบ วันนี้นะคะเราก็ สามารถที่จะ sell นะคะรอจุด sell ได้นะถ้ารอจุดดีๆก็ไปที่นี่เลยนะคะไป M15 เนาะ อ่ะ จึ๊บนะคะ รอจุดเดิมก็ได้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็จบแต่เพียงแค่นี้นะคะเร็วไม่เอ่ยทุกคนค่ะ ครูแอนไม่ได้พูดถึงเส้น EMA นะคะ เดี๋ยวมันจะเยอะไปเนาะแค่ให้เรารู้ว่าทำไมถึง sell ทำไมถึง buy นะคะ แค่นี้ จบค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ bye bye นะคะขอให้ทุกคนมีความสุขมั่งคั่งร่ำรวยเหลือเฟือนะคะเข้าเทรดทีไรก็ฟ้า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 นะคะฟ้าฟ้าสุดๆนะคะทุกคนครูแอนนี่ไปแล้วค่ะ bye bye